สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับฟุกและต้านะครับ จากบริษัทคุ้ม Property Developer ครับผม ซึ่งบริษัทคุ้ม Property Developer นั้นทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ และก็ที่ดินครับ ซึ่งวันนี้เรามีแปลงมาแนะนำนะครับ อยากจะรู้ว่าแปลงไหน รอชมได้เลยครับสำหรับแปลงนี้นะครับ 50 ตารางวา 375,000 บาท อยู่ที่อำเภอสันทราย ตำบลสันป่าเปาครับผม หน้ากว้างอยู่ที่ 12.5 เมตร ความยาวอยู่ที่ 16 เมตรครับผม ซึ่งแปลงนี้สามารถสร้างบ้านได้แบบหลายรูปแบบมากครับ นี่คือแปลงที่เราแนะนำสำหรับวันนี้ครับ 50 ตารางวา ซึ่งโครงการของเรานะครับ มีการทำสาธารณูปโภคให้อย่างครบครัน เช่น ถนนคอนกรีตนะครับ กว้าง 8 เมตร ท่อระบายน้ำ น้ำประปา แล้วก็มีไฟฟ้าให้ตัวครับ
ตอนนี้เฮาปามาชมตัวอย่างบ้านในโครงการของเฮากันครับ ที่เห็นตอนนี้คือบ้านสไตล์โมเดิร์นชั้นเดียวครับ ในพื้นที่ 50 ตารางวา ภายในสวยมากครับ มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และก็ 1 ห้องครัวครับ พร้อมกับที่จอดรถ เดินทางเข้าออกสะดวกครับ อยู่ในแหล่งชุมชน จากตลาดป่าเหมือดเพียง 4 กิโลเมตรครับ ห่างจากตลาดทุ่งข้าวตอกเพียง 2 กิโลเมตรเต้าอั้นครับ
เป็นได้กระพ้องครับสำหรับแปลงในโซนอำเภอสันทรายตำบลสันป่าเปาครับผม แปลงนี้คงตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่อยากจะสร้างบ้านในราคาเพียงแค่ 375,000 บาทต่ออันนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากมีที่ดิน สามารถติดต่อเข้ามาที่บริษัทคุ้ม Property Developer ได้เลย คลิปหน้าเราจะไปกันที่ไหน ติดตามชมแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ